ปลูกผักเคลเยอะแบบนี้จะเอาไปขายให้ใคร ใครเป็นคนกิน แล้วคนซื้ออยู่ที่ไหน ถ้าอยากรู้เรื่องราวของการหาเงินจากการปลูกผักเคลขาย ต้องดูคลิปนี้ให้จบนะครับ บ่อยครั้งเลยนะครับที่ทุกคนเห็นผมปลูกผักเคลเยอะมากๆ แล้วก็เก็บทีหนึ่งห้าสิบโล เจ็ดสิบโล หนึ่งร้อยโลก็ยังเคยมีในแต่ละครั้งนะครับ แต่เชื่อไหมครับก่อนผมจะขายได้เยอะขนาดนี้ เมื่อประมาณ แปด ปีที่แล้ว ผมขายผักเคลไม่ได้เลยแม้แต่กิโลเดียวในทุกๆวันนะครับ ไม่พอผมยังต้องแจกผักเคลแล้วก็แนะนำผักเคลให้คนรู้จักให้เพิ่มมากขึ้น แล้วเขาถึงจะซื้อกิน ซึ่งก็ใช้เวลาอยู่เป็นปีนะครับ แต่สิ่งที่ผมทำอยู่ตลอดแล้วก็ทำอย่างต่อเนื่องก็คือการสื่อสารเรื่องราวการนำรูปภาพเมื่อประมาณ สิบ ปีที่แล้วมันยังไม่มี TikTok แล้วผมก็ทำ YouTube ไม่เป็นนะครับ ผมก็ได้แต่ถ่ายรูปกิจกรรมภายในสวน การปลูกผักเคลและแนะนำประโยชน์จากทาง Facebook นั่นเองครับ Facebook จะเป็นช่องทางหลักที่ผมสื่อสารกับลูกค้า แล้วหลังจากนั้นนะครับลูกค้าก็เริ่มทยอยเข้ามาครับช่องทางที่ผมอยากจะแนะนำทุกคนก็คือช่องทางออนไลน์นี่แหละครับ เป็นช่องทางที่ง่ายที่สุดในการสื่อสารกับลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่อยู่ใกล้ๆตัวเรา ในอำเภอเดียวกัน ในจังหวัดเดียวกัน หรือแม้แต่ข้ามจังหวัดข้ามภูมิภาคทุกวันนี้ การขนส่งดีขึ้นมากๆแล้วครับ เราสามารถจัดส่งผ่านระบบรถห้องเย็นเหมือนที่ผมส่งผักเคลแล้วก็ผักชนิดอื่นๆที่ลูกค้าจากทางบ้านนะครับ สั่งกันเข้ามาผ่านช่องทางออนไลน์ ก็จะจัดส่งด้วยรถห้องเย็นส่งตรงถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ผักเคลนอกจากจะขายใบสดแล้วเราก็ยังสามารถที่จะเพาะต้นกล้าขายต้นกล้าต้นใหญ่ๆให้กับลูกค้า ซึ่งมันก็สามารถที่จะผ่านช่องทางออนไลน์ได้เหมือนกันครับ เดี๋ยวนี้มีหลายๆร้านมากเลยที่นำต้นกล้าผักเคลมาจำหน่ายนะครับ ก็สามารถส่งผ่านการขนส่งทั่วไปได้หมดเลยนะครับ แต่ปัญหาอย่างหนึ่งที่ผมเจอเมื่อก่อนก็คือเรื่องของความเสียหายที่เกิดขึ้น เพราะว่าต้นไม้เนี่ยเวลาอยู่ในกล่องนานๆอาจจะเกิดการเหลืองการแตกหัก ซึ่งมันก็ต้องเคลมนะครับ ซึ่งมันก็ต้องบางทีก็ต้องวัดดวงเหมือนกันสำหรับใครที่จะขายต้นกล้า หรือใครที่มีฝีมือในการทำอาหารนะครับ อาจจะต่อยอดจากการขายใบสดนะครับ มาเป็นการขายอาหารสำเร็จรูปไม่ว่าจะเป็นน้ำผักเคลสกัด หรือว่าน้ำผักเคลปั่นกับผลไม้ชนิดอื่นๆ ทำเป็นแซนด์วิชผักเคล สลัดผักเคล หรือแม้แต่ขนมจากผักเคลนะครับ เอาไปผสมกับขนมปัง หรือว่าทำเป็นไส้ของขนมต่างๆ ก็สามารถทำได้ด้วยครับ หรือมีพื้นที่ไม่เยอะครับ ปลูกไม่กี่ต้น แต่ก็สามารถถ่ายรีวิว ทำวิดีโอปักตะกร้าในช่องทางของ TikTok เพื่อหารายได้เสริมจากค่านายหน้า ไม่ว่าจะเป็นเมล็ดพันธุ์สารกำจัดแมลงศัตรูพืชต่างๆที่เราใช้ในแปลง ก็สามารถทำรีวิวแล้วได้รับค่านายหน้าก็ได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับแนวทางในการหารายได้จากการปลูกผักเคล ใครมีวิธีหารายได้อย่างอื่นก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้นะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดหัวใจกดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ